รัฐบาลทั่วโลกต่างนั่งกันไม่ติดนะครับ ตอนนี้เนี่ยการประท้วงระบาดหนักเลยฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงการประท้วงที่ระบาดหนัก เช่นอเมริกา ฮ่องกงเอยอะไรต่างๆทั่วโลกเอยแล้วก็รวมถึงประเทศเราด้วยนะครับ จะมาพูดถึงว่าอะไรที่เป็นต้นตอของทั้งหมด และอะไรที่เป็นตัวเร่งให้เกิดการประท้วง และวิธีที่จะชนะได้ประโยชน์ หรือว่าทุกคน win-win โดยสันติเนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนและอย่างไรบ้างจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งถ้าหากดูรัฐบาลทั่วโลกตอนนี้เนี่ยนะครับความนิยมก็ตกต่ำอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่ตกต่ำที่สุดในรอบทุกปีเลยนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เรื่องของ รัสเซียเองนะครับ ประธานาธิบดีปูตินเองเนี่ยที่เคยแบบเท่มากเลยนะ เป็นขวัญใจไอดอลของคนรัสเซียเนี่ยก็มีคะแนนนิยมที่ตกต่ำเช่นเดียวกันครับ และทำการแก้รัฐธรรมนูญให้อยู่ยาวไปแล้วนะครับ หากมองในประเทศใกล้บ้านเราหน่อยก็คือสิงคโปร์นะที่มีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลของนายลีเซียนลุงเนี่ยก็ได้ที่นั่งค่อนข้างน้อยกว่าเดิมเยอะครับ สูญเสียตำแหน่งก็แสดงว่าคะแนนนิยมของเขาหรือความมั่นใจของประชาชนเกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้ก็ลดต่ำลงเช่นเดียวกันครับ และยิ่งคะแนนนิยมลดต่ำลงไปเรื่อยๆก็อาจจะส่อนะครับเกิดการประท้วงต่อมาได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆถ้าพูดถึงเหตุผลเกิดการประท้วงเนี่ยหรือเกิดการออกมาเดินขบวนการต่อต้านต่างๆเนี่ยครับมันก็เกิดจากความเหลื่อมล้ำนะครับ อันนี้ถ้าใครได้ติดตามคลิปของผมที่พูดถึงเรดิโอนะเขาบอกว่าความเหลื่อมล้ำยิ่งมากเนี่ยก็ยิ่งเกิดการประท้วงมากนะครับ การกระจายเงินเข้าสู่บุคคลที่ไม่เท่าเทียมความอยุติธรรม มันก็ให้เกิดการประท้วงภายในได้นะครับซึ่งหากดูตัวเลขเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจนะครับ นั่นคือความมั่งคั่งของคนแต่ละเชื้อชาติเนี่ย เอ่อต่างกันเท่าไหร่นะครับ คุณจะเห็นว่าสีม่วงเนี่ยคือคนผิวขาวเนาะมีความมั่งคั่งถึงเท่าไหร่ครับร้อย trillion เลยนะครับ แต่คนผิวอื่นๆ เช่นเอเชียที่เป็น other เนี่ยครับ หรือกลุ่มสเปนโปรตุเกสครับ หรือว่าคนผิวดำที่เป็นสีฟ้าเนี่ย คุณจะเห็นว่าความมั่งคั่งเขาเนี่ยเฮ้ยต่างนะคุณจะเห็นว่าคนผิวขาวเนี่ยก็ครอบครองความมั่งคั่งส่วนส่วนใหญ่ของโลกนะฮะ และที่ต่ำสุดก็คือคนผิวดำที่มีความมั่งคั่งเนี่ยค่อนข้างเลยครับน้อยมากๆเลยครับ นี่คือหน้าตาของความเหลื่อมล้ำนะฮะ เลยบอกว่าความเหลื่อมล้ำที่มีมาอยู่แล้วเนี่ยครับมันยิ่งประทุหนักขึ้นนะครับ ถ้าหากรัฐบาลเนี่ยทำการแก้ไขปัญหาหรือมีวิธีการรับมือวิกฤตเศรษฐกิจที่ไม่เท่าเทียมครับ เช่นตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงโควิด สิบเก้า ถูกไหมครับ ทางรัฐบาลเองก็ทำการอัดฉีดเงินทุกอย่างเข้าสู่ระบบถูกไหมครับ แต่กลับกันครับมันเป็นการดันราคาตลาดหุ้นครับให้ขึ้นสูงขึ้นราคา asset ทองคำอะไรก็พุ่งสูงขึ้นครับ คือต้องยอมรับก่อนนะครับว่าการพิมพ์เงินต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไปลงที่ตลาดทุนนะครับ ดังนั้นคนที่อยู่ในตลาดทุนคนที่มี asset ต่างๆก็เป็นกลุ่มเฉพาะคนรวยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการเกิดวิกฤตและการกระจายรายได้ต่างไม่เท่าเทียมเนาะทำให้ประชาชนก็ยิ่งจะเดือดร้อนนะครับ เพราะว่าคนรวยกระทบน้อยกว่าคนจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จากการวิจัยของ ไอ เอ็ม เอฟ นะเขาก็กล่าวไว้ว่าทุกครั้งที่เกิดไวรัสนะครับหรือโรคระบาดขั้นรุนแรงแบบอย่างโควิด สิบเก้า เนี่ยครับทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยยิ่งเติบโตสูงขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าทำไมครับ เพราะคนจนเนี่ยก็ไม่สามารถออกมาทำงานได้ถูกไหมครับ หรือว่าต้องแบบรายได้ที่ตกต่ำลงไปหรือการศึกษาเองที่เคยได้รับ ต้องลดหล่อนลดหย่อนหายไปนะฮะนั้นคุณจะเริ่มเห็นนะครับว่าถ้าเกิดความเหลื่อมล้ำสูงการกระจายรายได้ที่แบบผิดเนี่ยไม่ลงถึงทุกคนเนี่ยครับประชาชนเดือดร้อนเท่าไหร่เนี่ยยิ่งมีคนเดือดร้อนที่มากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดการประท้วงและจะนำมาซึ่งขนาดที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ทางกลับกันครับถ้าคนอยู่ดีกินดีเนี่ยครับต่อให้รัฐบาลอาจจะปกครองในรูปแบบแปลกๆอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าคนอยู่ดีกินดีเขาก็จะสามารถดูแลตัวเองได้และไม่ต้องออกมาประท้วงเพราะทุกอย่างการประท้วงเนี่ยมีต้นทุนนะครับถ้าเขาว่างงานอยู่เออประท้วงง่ายเว้ยแต่ถ้าเขามีงานที่ดีทำแหมไม่ค่อยอยากประท้วงเท่าไหร่เห็นภาพใช่ไหมครับหากพูดถึงการประท้วงนะครับมีบทวิจัยหนึ่งเนี่ยที่ได้วิเคราะห์นะครับว่าประท้วงแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าไกล่เกลี่ยกันได้นะครับเขาบอกว่านะครับมีการประท้วงทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสามเหตุการณ์ระหว่างปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ถึง สองพันหก นะครับเขาบอกว่าแนวทางที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงที่สุดก็คือแนวทางที่ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับไม่ใช้ความรุนแรงมีโอกาสสำเร็จมากกว่าถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับและนะครับคนที่ใช้ความรุนแรงหรือการประท้วงที่มีความรุนแรงเนี่ยโอกาสสำเร็จเพียงแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับจากงานวิจัยเนี่ยกล่าวนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้การประท้วงแบบไม่รุนแรงได้ผลดีกว่าเพราะว่าคนที่เริ่มใช้ความรุนแรงนะครับจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งมีความชอบธรรมในการปราบปรามครับสมมุตินะครับว่าถ้าประชาชนเริ่มใช้ความรุนแรงก่อนถูกไหมฮะก็ให้รัฐบาลเนี่ยมีสิทธิชอบธรรมในการปราบปรามมีการใช้กำลังเข้ามาควบคุมนะทำให้สุดท้ายแล้วก็ล้มเหลวในการประท้วงอยู่ดีครับแต่ทางกลับกันครับประชาชนที่ประท้วงโดยไม่ใช่ความรุนแรงเนี่ยครับทางรัฐบาลเองก็ไม่กล้าจะใช้ความรุนแรงก่อนเพราะว่าถ้ารัฐบาลเริ่มอย่างรุนแรงเนี่ยทำให้นานาชาติเนี่ยต่างบอยคอตแบนว่าคุณทำอะไรกับประชาชนของคุณมันก็ยิ่งคุกรุ่นยิ่งกดดันรัฐบาลพอเห็นภาพไหมครับถ้าประชาชนไม่ใช่ความรุนแรงโอกาสสำเร็จสูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะสุดท้ายทางออกจริงๆเนี่ยครับก็คือการเจรจานั่นเองเนาะการที่ทางรัฐบาลรับฟังประชาชนและนำไปสู่การแก้ไขกฎเกณฑ์หาทางออกร่วมกันนะครับหากเราย้อนได้ดูในอดีตเนี่ยเกิดการประท้วงเกิดขึ้นอย่างที่อาร์เจนตินาเนี่ยครับในประมาณปี สองพัน เนาะซึ่งเกิดการประท้วงเยอะมากนะครับเพราะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจบ่อยครั้งและประชาชนเนี่ยก็ค่อนข้างอดอยากต้องมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในการ ชีวิตอยู่ของพวกเขาอะนะครับแต่อาร์เจนตินาเนี่ยการประท้วงค่อนข้างสงบครับและมีการเต้นรำหรือว่าทำอย่างดีครับจนกระทั่งเนี่ยรัฐบาลเองก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยนะครับรู้ปัญหานะไม่นิ่งนอนใจจะแก้ปัญหาให้นะครับแล้วก็เกิดข้อตกลงเจรจาร่วมกันแล้วก็มีทางออกไปด้วยกันครับแต่กลับกันครับการประท้วงที่ซีเรียเนี่ยครับก็มีการใช้ความรุนแรงนะก็เกิดเป็นสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อกว่าแปดปีครับยังตกลงกันไม่ได้เลยนะครับก็อยากจะสรุปนะครับว่าทุกการประท้วงเนี่ยครับสุดท้ายแล้วถ้าจะให้ลงตัวก็ต้องเกิดการเจรจากันเนาะไม่ว่าคุณจะใช้ความรุนแรงเกิดสงครามเกิดนู่นนี่ปะทะกันสุดท้ายก็ต้องมาเจรจาอยู่ดีเห็นไหมครับเจรจาหาข้อตกลงที่จะไปต่อได้ดังนั้นเนี่ยการประท้วงอย่างสันติเนี่ยก็มีโอกาสที่จะนำมาซึ่งการเจรจาที่มากกว่าละกันนะครับดังนั้นก็จะจะฝากไว้ทุกท่านเนาะวันนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดและก็ยากลำบากนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนผ่านจุดนี้ไปด้วยกันซึ่งคลิปคลิปนี้ไม่ได้มีความตั้งใจจะกล่าวหาฝักฝ่ายสิ่งใดนะครับอยากให้ทุกคนได้รับเป็นความรู้และบทเรียนในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer.